สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมวันนี้ผมก็จะพาชมโกสนนะครับของสวนใบไม้หลากสีนะครับ ก็วันนี้ก็จะมา พาชมในกระถาง 6 นิ้วครับผมราคาจะเริ่มต้นที่ราคา 130 บาทครับผมวันนี้พาชมว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้าง แล้วก็ขนาดฟอร์มขนาดไซส์ประมาณไหนนะลูกค้าท่านไหนถูกใจก็ติดต่อมาได้เลยครับผมเรามีจำนวนให้กับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับเราก็ไปชมกันเลยครับ นะครับส่วนกระถางแรกครับผมนะเริ่มจากใบยาวนะครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่าทองทวีโชคนะครับผมในกระถาง 6 นิ้วนะครับสีสวยๆแบบนี้เลยนะครับลูกค้าท่านไหนนะสนใจติดต่อมาได้เลยครับผมทองทวีโชคนะครับใบยาวนะครับ สายพันธุ์ถัดไปกันเลยครับต้นนี้นะครับผมล้ำเลิศนะล้ำเลิศสวยๆแบบนี้เลยนะครับลูกค้าท่านไหนนะสนใจล้ำเลิศครับผม ในกระถาง 6 นิ้วนะครับ ส่วนต่อไปนะก็จะเป็นสายพินนะฮะสายพินนะฮะในส่วนของใบไม้หลากสีนะครับผมสายพินสวยๆแบบนี้เลยนะครับมีบริการให้ลูกค้านะครับผมในกระถางไซส์ 6 นิ้วนะครับผมราคา 130 บาทนะครับ ครับผมในส่วนต้นนี้นะครับมีชื่อว่านารายจักรนะครับนารายจักรตรงนี้ครับผมฟอร์มกำลังสวยเลยครับผมในไซส์กระถาง 6 นิ้วนะฮะลูกค้ารับไปนะไปลงกระถางถัดไปกันได้เลยครับผมนารายจักรนะครับ ในส่วนต้นนี้นะครับผมนะสายรุ้งสยามนะครับสายรุ้งสยามครับ น้องก็จะเป็นสีแดงนะครับเป็นไม้สวยแบบนี้เลยครับผมสายรุ้งสยามนะครับผม สวยๆแบบนี้เลยครับผมลูกค้าได้ไหนรับติดต่อได้เลยนะครับ ต้นนี้นะครับผมจะมีชื่อว่าสร้อยระยะนะสร้อยระยะสวยๆแบบนี้เลยครับผมต้นนี้นะฮะสีออกเรียบร้อยนะครับผมสร้อยระยะนะครับ สีค่อนข้างที่จะโดดเด่นแล้วก็สวยงามมากๆครับสำหรับสายพันธุ์นี้นะครับ ส่วนในส่วนนี้นะครับผมจะมีชื่อว่าหลักชัยนะครับผมพี่ๆทุกคนครับสายพันธุ์นี้นะครับก็สามารถอยู่แดดได้เลยครับผมลูกค้าท่านไหนชื่นชอบไม้ที่อยู่แดดได้แล้วก็สีสันสวยๆแบบนี้เลยครับก็ติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่รับชมถึงตรงนี้นะครับต้องการรับเป็นจำนวนมากหรือว่าต้องการรับเป็นล็อตใหญ่ๆนะก็ติดต่อมาได้เลยทางสวนเรามีบริการให้ลูกค้าทุกท่านเลยครับผมต้นนี้นะครับผม มีชื่อว่าหลักชัยนะครับอยู่แดดได้เลยครับผมต้นนี้ฮะลูกค้าท่านไหน ต้องการนำไปตั้งหน้าบ้านนะไปตั้งสวยๆแบบนี้นะสีเขาก็จะออกลักษณะสีสวยใบเกลียวสว่างแบบนี้นะครับผมหลักชัยนะครับผม ต้นถัดไปนะครับต้นนี้นะครับผมลำน้ำแม่กลองนะลำน้ำแม่กลองต้นนี้นะก็จะเป็นจัดอยู่ในโหมดไม้ใบยาวนะฮะสีสันของน้องนี่ก็สวยมากๆครับผมลำน้ำแม่กลองนะครับสีสวยใบยาวแบบนี้เลยครับผมสำหรับสายพันธุ์นี้นะครับ ต้นต่อไปครับนกกระจิบนะครับนกกระจิบต้นนี้นะฮะก็ลักษณะเด่นก็จะสีสวยแบบนี้เลยนะนกกระจิบลูกค้าท่านไหนสนใจนกกระจิบครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับผมนกกระจิบนะราคาจะอยู่ที่130 บาทครับผมรับเยอะก็จะมีราคาพิเศษให้ลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ สำหรับต้นต่อไปครับผมต้นนี้นะครับผมจักรีนฤเบศเหลืองนะครับต้นนี้ก็เป็นไม้ใบยาวครับผมสวยๆแบบนี้เลยครับจักรีนฤเบศเหลืองนะครับ สำหรับต้นต่อไปเลยนะต้นนี้นะครับผมมีชื่อว่าสุทัศนะนะสุทัศนะตัวนี้ใบยาวแล้วก็สีสันสวยมากๆเลยนะครับสุทัศนะนะลูกค้าท่านไหนชื่นชอบความหลากหลายของเฉดสีนะครับผมก็แนะนำไปได้เลยครับผมสุทัศนะนะครับ ในส่วนต่อไปครับต้นนี้นะครับผมลุงราวันนะลุงราวันต้นนี้นะก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่กัดสีได้สวยมากๆเลยนะเป็นเอกลักษณ์นะครับสะดุดตาเลยครับผมถ้ากัดสีมาสวยงามนะรับประกันได้เลยครับผม ลุงราวันนะครับ ผมสำหรับสายพันธุ์นี้นะครับผมมีชื่อว่ารวยทันใจนะฮะรวยทันใจต้นนี้ครับผมสีสันของน้องนี่ เป็นเอกลักษณ์มากๆครับผมยิ่งกัดสียิ่งสวยนะครับผมรวยทันใจนะครับมีให้ลูกค้าพร้อมบริการลูกค้านะครับทุกท่านเลยครับผมรวยทันใจนะเข้ามาทักเข้ามาทายหรือว่าเข้ามาคุยกันได้เลยครับผมต้นนี้ครับผมรวยทันใจนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับผมอาลีนะครับอาลีต้นนี้นะครับฟอร์มสวยมากนะสีสันก็สวยมากๆเลยอาลีแนะนำไปได้เลยครับผมต้นนี้ครับผมลูกค้ารับติดต่อมาได้เลยนะอาลีนะครับ เดี๋ยวมาเจอกัน EP 2นะครับตอนนี้ก็ฝนกระหน่ำลงแล้วนะครับเดี๋ยวมาเจอกัน EP 2นะครับสวัสดีครับ